วัตถุดิบสำหรับการแข่งขันในรอบ One on One Battle ก็คือคือไก่ตอนในโจทย์ติ่มซำอัปเกรด Allez cuisine
เอาละครับเริ่มต้นกันแล้วแบบตัวต่อตัว
เอาแล้วนี่
one on one จริง ๆ เลย กับวัตถุดิบอะไรครับวันนี้
ครับ วัตถุดิบหลักในการแข่งขันรอบ one on one ภายในเวลา สามสิบ นาทีในโจทย์ติ่มซำอัปเกรดก็คือไก่ตอน
ครับ อ่า
นำมาให้เชฟทำอาหารตัวอวบอวบตัวหนึ่งหนักประมาณ
อ่า
สามกิโลกรัมเลยทีเดียวครับ
เชฟกระทะเหล็ก
มีขิง มีต้นหอม
ต้นหอม
มีรากผักชี
นะ น้ำตาลเหรอครับนั่นน่ะ
แล้วก็มีน้ำมันหอยเป็นเป๋าฮื้อมี
มีเป๋าฮื้อด้วย
เจียว
อันนั้นคืออะไรฮะ
กระเทียม
คุณตั๊กครับและเชฟกระทะเหล็กช้อปปิ้งวัตถุดิบออกมามีดังต่อไปนี้ข้าวสารกระเทียมขิงกังป่วยแฮมยูนาน้ำมันหอยเหล้าจีนต้นหอมซีอิ๊วหวานน้ำมันงาและน้ำตาลแล้วครับ
อ่ะ อ๋อตั้งใจทำอะไรนะมีเป๋าฮื้อด้วยนะ
อ่านี่นี่นี่ดูใช้ใช้ใช้ทั่วตวงด้วย
แต่มีหม้อหุงข้าว เอาละ
กลับมาทางด้านฝั่งเชฟผู้ท้าชิงบ้างนะครับ
ยิ่งชำแหละแล้ว
นำอะไรออกมาบ้าง
น้ำปลา
มีขิงฮะ
โอ้
คุณตั๊กครับวัตถุดิบที่เชฟผู้ท้าชิงช้อปปิ้งออกมามีดังต่อไปนี้นะครับไข่ไก่เห็ดหอมกุ้งแห้งกังป่วยไข่เค็มเป็ดย่างหนังหมูหอยเป๋าฮื้อข้าวสวยซอสปรุงรสน้ำมันหอยพริกไทยน้ำตาลทรายซีอิ๊วดำใบบัวขิงแป้งข้าวโพดแป้งมันฮ่องกงและน้ำมันละครับ
ครับ มีเป๋าฮื้อเหมือนกันที่แน่ๆตอนนี้เชฟกระทะเหล็กเอาข้าวลงไปในหม้อแล้ว
ใช่
หุงอ่ะ
น่าจะเป็นข้าวมัน
เหมือนเขาอบหม้อดินเหรอหรืออะไร
อ่ะ ทำข้าวมันไก่ไหมครับอย่างนี้
คุณตั๊กครับที่เห็นนะครับเชฟกระทะเหล็กได้ใช้ข้าวสารมาผัดกับน้ำซุปกระเทียมขิงกังป่วยแฮมยูนานเป๋าฮื้อปรุงรสด้วยเกลือน้ำมันหอยเหล้าจีนแล้วก็นำไปหุงนะครับเพื่อจะเป็นข้าวอบจักรพรรดิในเมนูข้าวหน้าไก่ซีอิ๊วจักรพรรดิละครับ
ครับ มีการใส่หญ้าฝรั่นลงไปด้วยนะฮะ
หรูหราหรูหรา
มาดูเชฟผู้ท้าชิงกัน
โอ้โห
ลงผัดเลย
สมมุติว่าถ้าเขาทำข้าวห่อใบบัวเนี่ยเขาต้องผัดก่อน
อ่า
ในข้าวผัดของเชฟผู้ท้าชิงนะคะให้คุณผู้ชมดูไปพร้อมๆกันนะคะว่ากระทะเนี่ยคือ
ครับ
dance floor ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ให้ข้าวลงไปเต้นกัน
เต้น
ดูครับ
ดูมือเขาซะก่อน
นี่สวยเลย
คุณแนน่าครับที่เราเห็นนะครับผู้ท้าชิงผัดข้าวเฉยๆแต่สวยงามแบบนี้ครับเขาตั้งกระทะใส่น้ำมันใส่ไข่ไก่แล้วก็ข้าวสวยนะครับผัดให้เข้ากันนะครับจนแห้งเลยหลังจากนั้นปรุงรสด้วยเกลือป่นน้ำตาลทรายพริกไทยแล้วก็ซอสปรุงรสมีซีอิ๊วดำใส่ลงไปด้วยผมไปสอบถามมาหลังจากที่เขาผัดข้าวเสร็จเดี๋ยวเขาจะไปทำการผัดเครื่องต่อนะครับแล้วก็นำเครื่องทั้งหมดใส่อยู่ในใบบัวในเมนูไก่ตอนทรงเครื่องห่อใบบัวแล้วครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าและนั่นคืออะไรฮะ
น้ำสต๊อก
ที่เข้มข้นมากด้วย
ที่มีเจลาตินสูงเลยนะเนี่ย
แบบเป็นเยลลี่เลยเนาะ
ครับ
แล้วก็ลงกระทะเลย
เนี่ยพอเจอไฟแล้วหอมนะ
อ่ะขณะที่เชฟกระทะเหล็กเริ่ม
มาแล้วมาแล้วนั่นไงเหมือนน้ำมันหอยเป๋าฮื้ออย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใส่ซอส แล้วก็มีการใส่น้ำสต๊อกเขาน่าจะใช้วิธีการคือต้มก่อนทั้งชิ้นใหญ่ๆ
จะต้อง อ่า
อ๋อ
เพื่อให้รสชาติมันเข้านะ
โอ้เครื่องเทศเต็มเลย
อ๋อ
หลายๆคนมองว่าไก่เป็นอะไรที่จืดแล้วก็ไม่มีรสชาติแต่
ครับ
อืม
จริงๆแล้วไก่เองเนี่ยถ้าปรุงกำลังดีจะช่วยขับให้ความหอมของไก่ออกมาได้เป็นอย่างดีเลยค่ะนี่เชฟผู้ท้าชิงนะคะ
คือไก่คือไก่จริง
ยังคงผัดต่อเป็นอะไรครับอันนี้
เป็นเป็ด
เป็ด
ว้าวแต่เป็ดเนี่ยกลิ่นมันแรงนะครับ
ใช่นั่นน่ะ
เป็ดย่างคือความหอมแล้วก็ตัวไก่นั้นเนี่ยมันจริงๆแล้วเป็นสัตว์ที่ไม่ได้มีกลิ่นแรงเนื่องจากเป็นไก่เลี้ยงนะครับแต่เป็ดย่างเนี่ยมันจะเกิดจากการที่ว่า aromatic ที่เราทำการฉาบมันแล้วไปย่างมันจะเป็นกลิ่นของเครื่องเทศทั้งหลายที่เขาใส่ลงไปตอนที่เขาจะย่าง
มาดูฝั่งของเชฟกระทะเหล็กกันบ้างครับตอนนี้
หอมอร่อย
สวยนะ
อยู่ในขั้นตอนการเคี่ยวไก่เป็นเนื้อสะโพก
อันนี้เดือดจัดๆเลยนะๆผมมีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับไอตัวห่าน
เดือดจัด
คุณตาครับที่เราเห็นนะครับคือเมนูที่เชฟกระทะเหล็กพิถีพิถันมากๆตั้งแต่การเลือกเนื้อไก่นะครับเขาเลาะเอาเนื้อไก่ตอนส่วนสะโพกนะครับมาเซียในกระทะแล้วก็มาผัดกับขิงต้นหอมโป๊ยกักอบเชยหอมแดงใส่เหล้าจีนปรุงรสด้วยซีอิ๊วหวานน้ำมันหอยน้ำมันงาเพื่อทำเป็นไก่ซีอิ๊วนะครับในเมนูข้าวหน้าไก่ซีอิ๊วจักรพรรดิหลังจากนั้นนะครับเขาจะเอาข้าวที่หุงไว้กับ saffron กับแฮมยูนานแล้วก็กับเป๋าฮื้อมาผสมรวมกันอบอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวเราจะได้ทานนะครับในเมนูข้าวหน้าไก่ซีอิ๊วจักรพรรดิละครับ
สีค่อยๆเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ไม่ใช่แค่สีนะคะ
กลิ่นมาด้วย
ที่เราได้กลิ่นก็ค่อยๆเข้มข้นขึ้นเรื่อย
ๆฝั่งเชฟผู้ท้าชิงครับ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอน
พอใบบัว
พอไปแล้วครับ
เลยเอาไปนึ่งเลย
อ๋อนี่คือของเหลืออยู่
ใช่ครับของที่เหลืออยู่
ที่เราจะไปชิมได้
เป็นน้ำแดง
เป่าฮื้อน้ำแดงนะ
เออมันคือน้ำแดงแหละ
เชฟ
ใส่แป้งลงไปนิดนึงนะคะเงาแวบ
เป่าฮื้อน้ำแดงใส่ไก่นี่นะฮะ
ใช่
คุณตาครับที่เราเห็นนั่นคือซอสเป๋าฮื้อพรีเมียมของผู้ท้าชิงเขาใช้น้ำสต๊อกสีทองมาปรุงรสด้วยพริกไทยน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำเหล้าจีนแป้งมันฮ่องกงแล้วก็เคี่ยวให้ข้นหลังจากนั้นใส่เป๋าฮื้อลงไปเสิร์ฟพร้อมกับไก่ตอนในเมนูไก่ตอนทรงเครื่องห่อใบบัวละครับ
เอาละครับ ว่าง่ายงานนี้ต้องบอกว่าชนกันแล้วหมัดต้องหนักจริงๆนะครับ
เป่าฮื้อชนเป่าฮื้อนะ
นี่ก็โอ้โห
เอามาถึงตัวเชฟกระทะเหล็กกันบ้างเอา
จัดจานแล้ว
ผมชอบสีข้าวมากเลยนะครับ
สวยสวยเลย
เม็ดข้าวแบบกำลังดี
ดึงดูดความน่ากินนะครับ
ครับ
ออกแนวแบบว่าอินเดียนิดหน่อย
ครับ
มันเซ็กซี่มาก
คุณไหนบอกว่ามันเซ็กซี่มากนะครับข้าว
คุณท้าชิงบ้างนะครับ
เอาละครับ
แล้วมันจะมารวมกันได้ยังไงคะกับข้าวห่อใบบัวเนี่ยค่ะ
มันจะเสิร์ฟยังไงฮะผ่าหลังเงี้ยเหรอ
อ๋อผ่าเปิดผ่า
ใบบัว
นี่ไงนี่ไง
อย่างเงี้ยครับ
คุณแดน่าครับและตอนนี้ผู้ท้าชิงเปิด pocket แล้วผมไปสอบถามมาเขาจะเสิร์ฟเป๋าฮื้อพรีเมียมไปข้างเคียงเลยและที่เราเห็นนั่นก็คือข้าวห่อใบบัวโดยการใช้ไก่ตอนส่วนสะโพกหั่นเต๋าแล้วก็เหยาให้เด้งพอสุกหลังจากนั้นก็นำไปผัดรวมกับน้ำสต๊อกเห็ดหอมกังปัวญี่ปุ่นกุ้งแห้งแฮมหอยเป๋าฮื้อปรุงรสด้วยซอสปรุงรสนำไปผัดแล้วก็นำไปห่อกับข้าวผัดไข่โปะด้วยไข่เค็มในใบบัวที่เราเห็นเดี๋ยวจะเสิร์ฟไปพร้อมกันในเมนูไก่ตอนทรงเครื่องห่อใบบัวแล้วครับ
โอ้โห
นี่ข้าวสวยเลยอ่ะ
หุยไม่ใช่แค่สีนะคะ
กลิ่นมาด้วย
ที่เราได้กลิ่นก็ค่อยๆเข้มข้น
มาถึงนี่เลยนะ
มาที่เชฟกระทะเหล็กบ้างค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้นี่ของเชฟกระทะเหล็กครับ
น่ากินมาก
ว้าว
เชฟกระทะเหล็กประเทศไทยทำได้ดีมากนะคะ
ดูดี
เชฟกระทะเหล็กยังไม่ได้ปิดนะกำลังดื่มด่ำ
เหลือเวลาอีกสิบ
วินาทีและเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งและหมดเวลาครับ
เก่งมาก
เยี่ยมเลย
ตามหาผ้ากันเปื้อน MasterChef ลิขสิทธิ์แท้มีทั้งไซส์เด็กและผู้ใหญ่ได้แล้ววันนี้ที่ Facebook MasterChef Thailand และ Heliconia Shop ที่ Lazada Shopee TikTok Line แอด
HeliconiaHGroup.